มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงาม พร้อมประวัติความเป็นมาของนักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้ดีกรี สองร้อย ล้านวิว เก็บเงินปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้สำเร็จ อย่างกระต่ายพรรณนิภานั่นเองค่ะ สำหรับกระต่ายพรรณนิภา เธอเป็นสาวลูกทุ่งเสียงดี มีพรสวรรค์แห่งยุค มีเพลงดังๆมากมาย เช่น เพลงสันดานเก่า หัวใจหนูว่าง ไทม์ไลน์บ่ชัดเจน เป็นต้น หลายๆเพลงของเธอนั้นสามารถทำยอดวิวได้ถึงร้อยล้านวิวเลยทีเดียว รวมไปถึง Instagram ก็มียอด follower ถึง หนึ่งจุดสาม ล้าน วันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวย พร้อมประวัติความเป็นมาของเธอ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเธอเป็นบ้านสีขาวเทา สองชั้นหลังงาม เป็นศิลปินลูกกตัญญูที่ตั้งใจทำงานสร้างชื่อเสียง จนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย เธอก็ได้เก็บเงินไปปลดหนี้ สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัว จากน้ำพักน้ำแรง อีกทั้งยังได้ซื้อรถคันใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่อีกด้วย ซึ่งกระต่ายพรรณนิภานั้น เธอมีชื่อจริงว่าพรรณนิภาเขียวเพชรเกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นคนอำเภอผาขาว จังหวัดเลย ศึกษาในระดับมัธยมที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ จังหวัดเลย โดยทางบ้านของเธอนั้นไม่ได้มีฐานะร่ำรวย มีอาชีพทำนา เธอจึงคิดอยากหาช่องทางในการสร้างรายได้ เพื่อมาช่วยจุนเจือครอบครัว เธอได้เริ่มต้นทำเพลงด้วยตัวเอง ลงในช่อง YouTube เพลงแรกคือเพลงอยากโดนอ้ายกอด ตามมาด้วยเพลงฝากชีวิตให้เธอดูแล น้องแพ้เขาหรืออ้ายลำเอียง ผู้สาวโสด ซึ่งได้รับการดูแลจากครูสอนภาษาไทย ไพบูลย์แสงเดือน จนกระทั่งเพลงเมาแล้วกะคิดฮอด ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากนั้นครูไพบูลย์ผู้ดูแลเธอได้เปิดค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอเพลงแรกของเธอภายใต้สังกัดใหม่ คือเพลงสันดานเก่า มียอดวิวกว่า สองร้อย ล้านวิว เป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ โด่งดังเป็นพลุแตก มีคิวงานแน่น จนสามารถปลดหนี้ สร้างบ้านและซื้อรถใหม่ให้กับครอบครัวได้สำเร็จ ในขณะที่มีอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น นอกจากนี้เธอยังมีผลงานร่วมกับคุณจินตลาพูนลาภในเพลงพื้นที่ทับซ้อน และมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง เช่น เล่นเฮือนน้อย กลับมาเด้อ ตัวละครลับ เป็นนักร้องชื่อดังอายุน้อย มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ สามารถ control เวทีได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง เรียกได้ว่าเป็นสาวลูกทุ่งอินดี้ที่มาแรงที่สุดในยุคเลยก็ว่าได้ค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ